เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Epic Treasure Server เวียดนามกันอีกแล้วนะผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็ไม่ได้อัพคลิปค่อนข้างนานเลยนะผมเดี๋ยวผมก็จะกลับมาอัพคลิปให้แล้วนะจ๊ะโอเควันนี้นะผมในเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูว่าตัวละครไหนนะผมที่เราควรจะสุ่มหรือว่าเราควรจะผ่านไปก่อนดีนะผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาดูนะผมว่าทำไมผมถึงต้องมาเข้าในเซิร์ฟเวียดนามทำไมไม่เข้าไปในเซิร์ฟอังกฤษให้ดูเพราะว่าในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยครับผมเขาจะมีตัวละครใหม่ๆที่เข้ามาก่อนเซิร์ฟอังกฤษนะและแน่นอนครับผมว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยในอนาคตจะต้องเข้าไปในเซิร์ฟอังกฤษอยู่แล้วนี่ผมเข้าไปในตู้ใหม่ๆเนาะแล้วก็ถ้าเกิดนะผมว่าใครอยากได้ตัวใหม่ที่เข้ามาเลยเนี่ยให้ทำการเก็บถังนะผมถังเบียร์เนี่ยหรือว่าตรงนี้นะผมเนี่ยแล้วก็ทำการสุ่มนะผมให้ครบ 150 ถังนะหลังจากนั้นในกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะให้ตัวละครใหม่ที่เข้ามาณตอนนั้นฟรีๆไปเลย 1 ตัวนะผมแล้วก็จะได้พวกเศษระดับ SS ธรรมดาหรือว่าระดับพิเศษอะไรพวกนี้ด้วยนะผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูนะผมว่าตู้ไหนควรสุ่มและก็ตู้ไหนควรผ่านนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเราสุ่มตัวละครนั้นไปแล้วเนี่ยครับผมแล้วก็เราอาจจะแบบรู้สึกว่า skill ของมันเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ค่อยจะได้เนี่ยหรือว่ามันแบบมันกากอะครับผมมันก็คงจะเสียดายนะว่าถังที่เราเสียไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนแล้วกันว่าแต่ละสายเนี่ยยังมีตัวละครไหนที่ในเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยยังไม่มีบ้างนะครับผมโอเคมากันที่สายแรกนั่นก็คือสายปีกนั่นเองนี่ครับผมตัวละครที่ยังไม่มีนะในเซิร์ฟของอังกฤษเนี่ยก็คือจะประกอบด้วยโรบินนิวโวนะครับผมแล้วก็บรูคนิวโวอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมว่าโรบินนิวโวเนี่ยมันเด่นอะไรบ้างนะผมจริงๆเนี่ยผมทำรายละเอียดไว้แล้วนะผมในคลิปที่รีวิวตัวละครเซิร์ฟเวียดนามนะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ลึกจริงๆนะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกแค่คร่าวๆแล้วกันนะโรบินนิโวนะผมมันจะเด่นด้านการลด mana นะหรือว่าลดเกรด ultimate ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะผมเพราะว่าตัวในเกมนี้เนี่ยครับผมถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ไม่ได้ใช้ ulti เนี่ยก็แทบจะได้ว่าเป็นไก่ไปเลยนะต่อให้มีตัวละครใหม่เข้ามาเยอะขนาดไหนนะผมถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นเนี่ยโดนพี่โรบินเราตบนะผมหรือว่าใช้ skill ใส่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ ulti ได้นะผมเพราะว่ามันจะมีทางส่วนของการลด ulti ด้วยนะถ้าเกิดว่าตัวละครนั้นไม่มีเพิ่ม mana เนี่ยก็จะเสียโอกาสที่จะ ultimate ไปเยอะมากๆนะผมแล้วก็ ultimate ในเกมนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะแทบจะเป็นไพ่ตายเลยก็ได้นะผมโอเคตัวต่อไปนั่นก็คือบรูคนิวโวนะที่เราคาดว่าน่าจะเข้ามาในอนาคตหรือว่าเข้ามาต่อจากชอปเปอร์นิวโวเลยนะผมก็เป็นบรูคนิวโวนั่นเองนะซึ่งบรูคนิวโวเนี่ยถามผมนะผมว่าคุ้มค่าที่จะสุ่มไหมผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะสุ่มสักเท่าไหร่นะผมแต่ใครที่จะชอบเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่ากันนะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะผมอาจจะเอาไว้ใน ID ของตัวเองเอาไว้ดูเล่นก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าพูดของเรื่อง skill เนี่ยมันก็เป็น damage นะผมที่ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยจะติด critical ค่อนข้างเยอะนะผมเป็นตัวที่ ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับ damage นะผมแต่เรื่องอื่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าผ่านไปก่อนดีกว่านะผมแต่ว่าโรบินนิวโวเนี่ยไม่ควรจะพลาดเลยนะถ้าเกิดว่าในตู้ของอังกฤษมาเมื่อไหร่นะผมว่าเร็วๆนี้แหละโรบินนิวโวนะผม บรูคนิวโวเสร็จอาจจะเป็นโรบินนิวโวก็เป็นได้นะผมโอเคตัวต่อไปนะผมหรือว่าสายต่อไปเนี่ยก็คือสายของหมัดนั่นเองโดยตัวที่ยังไม่เข้าในเซิร์ฟอังกฤษนะผมก็จะประกอบด้วยลอนิโวซาโบอ่ะประมาณนี้นะผม2ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูอันแรกก่อนแล้วกันนะผมนั่นก็คือตัวของซาโบนั่นเองนะผมซาโบเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเลยนะว่ามันแรงมากๆเลยนะผมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยครับผมแล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะ จนกว่าพวกตัวของหนวดขาวแล้วก็หนวดดำจะเข้ามานะผมก็คือซาโบเนี่ยยังติด top meta อยู่นะแบบสุดๆนะผมใครปั้นได้ก็คือปั้นเลยนะ ซึ่งถ้าถามผมว่าเข้ามาในเซิร์ฟอังกฤษแล้วควรสุ่มไหมผมตอบให้เลยครับผมว่าควรอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าต่อให้มันจะกากนะผมต่อเมื่อหนวดขาวกับหนวดดำเข้ามาเนี่ยแต่ว่ายังไงมันก็ยังใช้ได้อยู่ดีนะผมเพราะว่ากว่า 2 ตัวนั้นจะมาเนี่ยผมว่ามีโอกาสสิ้นปีอะผมมันนานมากๆเลยนะกว่าจะมาเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะมีโอกาสที่จะเก็บถังนะผมแล้วก็เอาไปสุ่มพวกตัวละครนั้นนะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวของซาโบมาเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้จัดไปก่อนเลยนะผมสุดได้สุดนะแล้วก็ค่อยไปรออีกทีตอนหนวดขาวกับหนวดดำนะผมโอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะที่ในเซิร์ฟเวียดนามปัจจุบันนี้นะผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือลอนิโวนั่นเองนะจริงๆผมยังไม่ได้ทำรีวิวให้ดูนะผมแต่ถ้าเกิดว่าถามถึงเรื่องของ skill อะไรพวกนี้ก็มันเป็นตัวใหม่นะเป็นตัว meta ก็ต้องโหดอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเป็นเรื่องสายมันเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตจะต้องมีสายพิเศษเข้ามานะผมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะแต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้นะผมเพราะว่า skill ของมันเนี่ยก็ยังโกงอยู่นะใน arena ก็ผมเห็น top เซิร์ฟก็ยังใช้อยู่นะผมเพราะฉะนั้นก็สุ่มได้เหมือนกันนะ2ตัวนี้นะผมซาโบกับรอในสายมันนะก็เอาเลยนะผมถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะโอเคแต่ว่ารอนิโวเนี่ยแน่นอนครับผมกว่าจะมาก็โคตรนานนะโอเคครับผมตัวต่อไปจะเป็นสายลูกตานะผมสายลูกตาเนี่ยตัวที่ยังไม่เข้ามานะผมจะมีทางส่วนของโดฟามิงโก้นะแล้วก็แฟรงกี้นิโวเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ว่า ส่วนตัวเลยนะผ่านเลยครับผม skill ของมันเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเป็นประโยชน์เลยนะผมก็ผ่านไปเถอะ ตัวต่อไปครับผมโดฟามิงโก้อันนี้ก็ควรจะสุ่มอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่าอะไรครับผม skill ของเขาเนี่ยแปลกมากๆเลยเป็น skill ที่ช่วยไล่ตีได้นะผมสมมติว่าเพื่อนในทีมของเราเนี่ยทำการโจมตี ulti ไปนะผมแล้วก็เขาเนี่ยจะทำการสุ่มโจมตีตัวใดตัวหนึ่งนะผมเข้าไปตีธรรมดาแล้วก็บอกเลยว่า damage เนี่ยก็รุนแรงจัดๆเลยนะผมโอเค ไปกันที่ตัวต่อไปครับผมนั่นก็คือสายหัวใจนั่นเองนะสายหัวใจเนี่ยตัวที่ยังไม่เข้ามานะผมก็คือคาริน่านะผมคาริน่าแล้วก็เบอร์เจสนะเบอร์เจสเนี่ยไปเลยครับผมไปอยู่กับแฟรงกี้นิโวเลยนะผมไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้นเลยนะถ้าคุณผู้ชมเข้าเผลอสุ่มเข้าไปเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามีร้องกันแน่นอนนะผมเพราะว่าตัวของมันเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะผมนอกจากยืนงงๆนะผมแล้วก็ถามว่าถึกขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมโอเคตัวต่อไปครับผมคาริน่าก็ทำรีวิวไว้แล้วนะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะผมที่พูดถึงเรื่องสถานะเนี่ยก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวต้นๆเลยนะผมที่พูดถึงก็คงจำไม่ได้นะผมเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆนะผมใน arena นะถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีชอปเปอร์นิโวมาล้างสถานะเนี่ยคาริน่าก็คือเป็นตัวที่แบบยืนสบายเลยนะผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมี skill สถานะอย่าง skill แข็งนะผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม skill แข็งนะแล้วก็โอกาสของมันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆด้วยนะแค่แข็งนะผมแข็งก็หมายความว่าตัวละครนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะผมโอเค อ่ะพูดอีกทีนะผมก็คือคาริน่าเนี่ยควรสุ่มส่วนเบอร์เจคเนี่ยผ่านไปเลยนะผมโอเคตัวต่อไปครับผมจะเป็นสายของสายมืดนั่นเองนะผมสายมืดเนี่ยตัวที่ยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟอังกฤษก็จะมีหนวดขาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นมีฮอคนะผมแล้วก็เลลี่อ่ะ3ตัวนะขออภัยนะผมโอเคมากันที่อันแรกกันเลยนะผมนั่นก็คือตัวของเลลี่นั่นเองนะซึ่งจะมาเข้ามาก่อนหนวดขาวแล้วก็มีฮอคนะผมโอเคเลลี่เนี่ยพูดถึงประโยชน์ของเขาเนี่ยสารพัดเลยนะผมอ่ะผมสรุปให้ง่ายๆสุ่มเถอะครับ <laughs> แค่นี้เลยนะผมเพราะว่าตัวของมันเนี่ยโกงมากๆเลยนะไม่ว่าจะสามารถทำให้ศัตรูเป็นหินได้หรือว่า damage นู่นนี่นั่นนะผมโอเคหมดเลยนะเป็นตัวยืนที่ดีเลยนะใน arena นะผมแล้วก็ในตำแหน่งอื่นๆก็สามารถใช้ได้ด้วยนะผมโอเคตัวต่อไปมีฮอกนะผมมีฮอกเจ้าตัวของมีฮอกเนี่ยเป็นตัว damage ที่แรงทีเดียวนะผมในสายนี้เนี่ย แทบจะพูดได้ว่าตัวใหม่ๆที่เข้ามานะผมโกงหมดเลยนะก็สุ่มหมดเลยก็ได้นะผมตัวที่เข้ามาใหม่เนี่ยอ่ะพูดถึง skill ของมีฮอกนะผมเนี่ยจะเป็น skill ที่โจมตี2ตัวนะผมแรงอยู่เหมือนกันนะจ้าผมก็ทำรีวิวไว้แล้วนะแบบคร่าวๆก็ไปดูกันได้นะผมไม่พูดมากแล้วกันเอาเป็นว่า3ตัวนี้ควรสุ่มหมดเลยนะผมแล้วแต่ความชอบนะอ่ะโอเคครับผมตัวต่อไปจะเป็นทางส่วนของหนวดขาว หนวดขาวเนี่ยครับผมอย่างที่ผมบอกนะว่าอีกนานเลยนะกว่าเขาจะเข้ามาเนี่ยก็สิ้นปีได้นะผมคุณผู้ชมเนี่ยก็คงจะเก็บทางส่วนของถังเบียร์ครบกันแล้วสินะครับโอเคก็สุ่มไปเลยครับผมเพราะอะไร skill ของเขาเนี่ยจะเป็น skill หมู่เก็บ stack นะผมแล้วก็บวกเกราะบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นบวกพลังโจมตีอะไรให้เราด้วยนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ damage แรงเป็นแท้งบวก damage นั่นเองนะผมก็ดีมากๆเลยนะผม3ตัวนี้สุ่มซะโอเคพูดอีกทีหนึ่งนะโอเคอันนี้นะผมจะเป็นสายของสายแสงนั่นเองนะผมอันนี้เรามากันที่สายถัดไปแล้วสายแสงนะผมที่ยังไม่เข้ามาก็คือจะมีทางส่วนของหนวดดำนะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นลูฟี่เกียร์4หรือว่าลูฟี่ BM นั่นเองนะผมถามว่าลูฟี่ BM เนี่ยดีไหมควรสุ่มไหมนะผมมองว่า มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยคงจะมีคนที่ชอบเยอะนะผมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง skill ของเขาเนี่ยก็จะมีเจาะเกราะอะไรพวกนี้นะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เอามายืนได้เหมือนกันนะผมในระยะแรกนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ในระยะยาวหรือว่าเล่น arena อะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะผมมันจะมีบวกเกราะให้ตัวเองด้วยนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันยังไม่ดีนะผมก็ผ่านไปก่อนก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครชอบก็สุ่มได้เหมือนกันนะผมโอเคตัวต่อไปจะเป็นทางส่วนของตัวที่มีชื่อว่าหนวดขาวนั่นเองนะผมในเรื่องเนี่ยโกงมากๆเลยถามว่าในเกมโกงไหมในเกมโกงกว่าอีกนะผมในเกมเนี่ยตอนนี้ก็คือสุดแล้วนะถ้าถามผมก็คือสุดในเกมแล้วนะผมตอนนี้เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยอันนี้ผมพูดคร่าวๆนะผมก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครในสนามมี6ตัวนะผมเขาก็จะแบ่ง damage นะไปตัวละคูณ2คูณ2ของ damage ตัวเองนะผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูเนี่ยครับผมในสนามเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็รับ damage ไปเต็มๆครับผม12เท่าหรือว่า 1,200% นั่นเองนะผมโอ้โหเป็นทั้ง damage หมู่ที่แรงที่สุดและเป็น damage เดี่ยวที่แรงที่สุดนะผมแล้วก็มีครบทุกอย่างนะผมมีทั้งสามารถลบ debuff ฝั่งศัตรูได้ด้วยแล้วก็ยังเพิ่ม mana ให้ตัวเองได้ด้วยฮิวเลือดให้ตัวเองได้ด้วย แม่งครบทุกอย่างจริงนะผมเป็นทั้ง carry เป็นทั้ง tank เป็น fighter เป็นหมดเลยครับผมเป็น mage เป็นอะไรเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะอ่ะก็พูดอีกทีหนึ่งนะผมก็คือหนวดขาวเนี่ยสุ่มสุ่มอย่างแน่นอน ใครที่ไม่มีถังก็เก็บถังไปสุ่มซากผม แล้วก็ลูฟี่เกียร์สี่สุ่มดีไหมผมว่าผ่านไปก่อนดีกว่านะผมอ่ะอันนี้แถมให้นะผมเผื่อใครบางคนที่ยังไม่รู้ว่าชอปเปอร์นิโวที่เข้ามาใหม่เนี่ยควรสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะผมชอปเปอร์นิโวเนี่ย skill คร่าวๆก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมใช้แก้ทางตัวที่มีสถานะอย่างเช่นเจ้าพวกเลลี่หรือว่าเจ้าพวกของคาริน่าอะไรพวกนี้นะผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง damage อะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าสุ่มไว้ก็ดีเหมือนกันนะผมเอาไว้ประดับเครื่องนะสมมุติว่าเราปั้นเอาไว้แล้วใช่ไหมแล้วสมมติฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับผมมีตัวที่มีสถานะเนี่ยแล้วคุณผู้ชมไม่ได้สุ่มชอปเปอร์นิโวไว้นะผมก็จะไม่มีโอกาสที่จะชนะเลยนะผมก็มีน้อยมาก ผมว่าสุ่มเอาไว้อะดีแล้วนะผมอ่ะก็ประมาณนี้นะผมคร่าวๆนะว่าเราควรจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มตัวไหนดีนะผมใครชอบที่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย